เราใกล้ถึงแล้ว เมื่อเราข้ามภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะนี้ไป เราก็จะถึงที่หมาย
เกล็ดหิมะหายไป ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง ข้าไม่รู้สึกถึงความชื้นบนฝ่ามือเลยด้วยซ้ำ พวกมันเป็นของปลอม เกล็ดหิมะเหล่านี้ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้เกิดจากความชื้นในอากาศ พวกมันหายไปในทันทีที่ข้าถือไว้ในมือ ข้ารู้สึกถึงความเย็นในเกล็ดหิมะได้อย่างชัดเจน ทว่า
เจ้าสังเกตเห็นไหม ทุกย่างก้าวที่เจ้าเหยียบลงบนหิมะ จะทำให้ชั้นของเกล็ดหิมะหายไป มีใครรู้บ้างว่าภูเขาหิมะเทียนฉือนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ในอดีต ผู้ก่อตั้งอาณาจักรเทียนฉือได้มาที่ภูเขาหิมะเทียนฉือแห่งนี้ เพื่อฝึกบำเพ็ญเพียรเป็นเวลา100 ปี ผู้ก่อตั้งบรรลุถึงแก่นแท้ของหิมะ ขณะที่เขากำลังฝ่าด่านการฝึกฝน หิมะก็ตกลงมา และตกลงมาไม่หยุด หิมะกองรวมกันเป็นภูเขา ค่อยๆกลายเป็นเทือกเขาหิมะ นี่คือจุดกำเนิดของภูเขาหิมะเทียนฉือ หลังจากการพัฒนาโดยผู้นำจักรวรรดิ ภูเขาหิมะเทียนฉือก็ได้มีรูปลักษณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
หิมะที่กำลังตกลงมานั้นไม่เป็นธรรมชาติ แต่เป็นผลมาจากการบ่มเพาะของใครบางคน
เจ้าพูดถูก ผู้บ่มเพาะหิมะสามารถสร้างเกล็ดหิมะให้ลอยอยู่ในอากาศได้ ผู้บ่มเพาะบางคนสามารถสร้างเกล็ดหิมะจริงได้ ในขณะที่บางคนก็สามารถสร้างหิมะเทียมได้ ภูเขาหิมะเทียนฉือถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปี เพราะมีผู้บ่มเพาะหิมะที่ทรงพลังมากมายฝึกฝนอยู่ในภูเขาแห่งนี้
เมื่อข้าเห็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะครั้งแรก ข้ารู้สึกทึ่งในความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ข้าตระหนักว่าข้าคิดผิด คำกล่าวที่ว่ามนุษย์สามารถพิชิตธรรมชาติได้ หมายความว่ามนุษย์สามารถใช้ประโยชน์จากธรรมชาติและเอาชนะมันได้ ภูเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์
คำพูดที่ไม่คาดคิดของเด็กหนุ่มคนนี้เผยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่ง มนุษย์สามารถพิชิตธรรมชาติได้ เขาต้องการพึ่งพาความแข็งแกร่งของตนเองเพื่อเอาชนะธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลที่เขามีความเข้าใจเช่นนี้ เราต้องช่วยหลินเฟิงกำจัดพลังปีศาจและบ่มเพาะเขาอย่างเหมาะสม เขาตระหนักถึงแนวคิดทั้ง3ประเภทนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย และเขามีความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อที่จะแข็งแกร่งขึ้น เขาเป็นผู้มีพรสวรรค์อย่างแน่นอน ไปกันเถอะ
สถานที่นี้คือ คนในบ้านดูเหมือนจะกำลังชี้แนะการฝึกฝนของเด็กหนุ่ม
เชิญนั่งรอสักครู่ ชายชราคนนี้ทรงพลังและมีตำแหน่งสูง แต่เขากลับขอให้พวกเรารอที่นี่ นั่นหมายความว่าคนที่อยู่ข้างในต้องเป็นคนสำคัญมาก เอาล่ะ ถึงเวลาที่เจ้าต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแล้ว ข้ามาแล้ว สวัสดี ข้าฝากคน8คนนี้ไว้กับท่าน ไม่มีปัญหา ข้าจะท้าทายพวกเขา ไม่จำเป็นต้องทดสอบเสวียเอ๋อ ข้าจะทดสอบที่เหลืออีก7คนทีละคน เพื่อดูว่าพวกเขาเหมาะกับใคร คนที่ถือดาบ มาเริ่มที่เจ้าก่อน ผู้อาวุโส ท่านต้องการให้ข้าทำอะไร มาเลย โจมตีข้าด้วยพละกำลังทั้งหมดของเจ้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ